อ่ากราบสวัสดีครับผู้ชมนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Ark Survival Evolved เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมา ลง dungeon นะครับ week ที่ห้านะครับ อ่าสำหรับ week ที่สามที่สี่ที่จะลงไปนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าเออคลิปมัน อ่า มันเสียงมันไปก่อนภาพนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่าวันนี้น่าจะไม่พลาดนะฮะเราต้องลองดูนะฮะ สวัสดีสำหรับวันนี้เราก็มาลงดันนะครับ dungeon นะฮะใน week ที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นดันลาวานะฮะอ่า เรามาดูกันเลย ดูละเอียดเลย อ่าเราก็จะมีอ่าพวก เนี่ยโดโดนะฮะดันโดโดนะฮะ easy นะครับอ่ามีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเลย มี Tek อ่า Tek mask นะฮะคือหน้ากากกันแก๊ส Tek นะฮะ แล้วก็เสื้อ Tek นะครับ crossbow แล้วก็ทาปิจารา Tek saddle นะฮะ อ่า ที่แน่ๆนะฮะอ่า crossbow นี่ก็น่าน่าจะเป็นนะ อ่าแต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเอาไว้จับสัตว์นะฮะ อ่าเพื่อไม่เสียเวลาเราก็มาลงกันเลย let's go อืม รอไฟติดนะครับ อ่าเราก็มาถึงดันเจียนแล้วนะฮะผม อ่าแล้วก็ ดูเลยนะฮะ อ่าจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้นะฮะอ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไป ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะอันนี้กระดาษขวานอยู่นี่นะฮะ ค่อยๆไปนะฮะ ก็ค่อยๆไปนะครับ อ่า ค่อยๆไปนะครับ อ่าอันนี้ห้องโดโด้นะฮะห้องโดโด้อยู่นี่เลยนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับห้องโดโด้นะฮะ แล้วก็ รับชมเลยนะครับ อ่าผมลืมสิ่งสิ่งหนึ่งนะฮะก็คือ เออ ปลานะครับสกิดปลานะครับเพื่อความมันนะฮะ <laughs> อ่าเราเอากระทะทองแดงไปเลยฮะ let's go โอ้ยตีโดโด้นะฮะแล้วก็ล่อเออข้าวมานะฮะ อ่า ตีก่อนนะ แล้วก็ล่อค้างคาวครับผม อ่าเราล่อค้างคาวเสร็จแล้วก็โอ้โหเหลือเหลือตัวเหลือตัวเดียว ให้ค้างคาวมานะ อ่า พอค้างคาวเสร็จปั๊บนะฮะ แล้วก็ตีโดโด้เลยนะครับ ปั๊บ ปั๊บ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ตีซ้อมยิงปั๊บ โอ้โห จริงๆ จริงๆแล้วต้องเอาดาบมาตีเลยปั๊บ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้เลยครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่า แล้วก็ไปเก็บกุญแจต่อ เก็บกล่องนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องพรีเมียมนะฮะ กล่องพรีเมียมอยู่นี่เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยได้ฟีโรโมนมาแล้วนะฮะ ฟีโรโมนเขียวนะครับ ครับ อ่า วิธีเล่นนะฮะ ก็เล่นประมาณนี้เลยนะฮะ ครับ อันนี้ได้กล่องอะไรเอ่ย เออ ได้กล่องยานะฮะ อ่า ตรงนี้ประตูหนีบนะฮะ อ่า ตรงนี้ประตูหนีบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ จังหวะเดิมครับ นับตั้งแต่จังหวะค้างนะครับผม รอก่อนนะฮะ อ่า ค้างแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม แล้ววิ่งนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ อ่า ได้กระสุนมาสามสิบนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะฮะ อ่า ได้ถุงมือมานะฮะ อ่า รอนะครับผม อ่า รอครับผม รอครับ รอจังหวะค้างฮะ อ่า นี่ค้างแล้วครับผม แล้วก็หนึ่ง สอง เห็นไหม สาม แล้วก็ไปสี่นะฮะ ห้า เออ ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่า ดูแผนที่ต่อครับ อ่า ต่อไปเราก็ไปห้องเพิ่มเวลานะครับ อืม อ่าห้องนี้จะเป็นห้องอาเจนเทอร์วิสกับอ่า แมงปอบินนะเอ้ยแมงมดบินนะฮะเขาเรียกนะครับ อ่าเราไปชมกันเลย let's go นี่เลย อ่าแล้วก็ดาฟันต่อครับ ใส่กระสุนครับ ยิงต่อครับ อ่าต่อไปเหลือมดบินนะครับ อ่าเวฟสามครับผมเดี๋ยวผมเล่นมุมมองคนที่หนึ่งบ้างนะฮะ ใส่กระสุนครับ แล้วก็ตี ลูกซองเหมือนเดิมครับผม แบบนี้เลยฮะ แล้วก็ตี โอเคครับผมเรียบร้อยฮะ อ่าดูแผนที่ต่อครับ วิ่งไปด้วยดูแผนที่ไปด้วยนะฮะ แบบนี้เลยฮะ อ่า เราจะไปเร็วนิดนึงนะฮะ ได้เลยเอ่ยกล่องอาหารนะฮะกล่องอาหารทางคู่แน่เลย อันนี้ที่เติมน้ำนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะที่เติมน้ำนะฮะ อ่าแล้วก็ไปต่อครับผม นี่ฮะเอ่ออันนี้โดโด้นะฮะแล้วก็ไปเอาได้นะฮะโดโด้นะฮะ อ่าแบบนี้เลยนะฮะมีโดโด้นะครับ เอาไปต่อครับ อ่าปึ๊บ กับดักมาแล้วก็ค่อยๆไปนะฮะ อ่าค่อยๆไปนะครับอ่า เก็บกล่องนะฮะอันนี้น่าจะเป็นกล่องพรีเมียมนะฮะ อ่ากล่องพรีเมียมนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะอีกกล่องหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าผ่านกับดักต่อฮะ ครับ ครับ อ่า เรียบร้อยฮะ จะไปตามทางต่อครับผม อ่า อ่า ได้ถุงมือนะนะฮะ เป็นปูปิ้นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องอาหารนะครับ ครับ ได้กล่องอาหารแน่นอน นั่นไง แล้วก็ค่อยๆไปนะครับ อ่า อ่า ประตูหนีบนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ประตูหนีบนะฮะ แล้วก็ไปสอง ไปจังหวะนะครับ เดี๋ยวผมพานับจังหวะอีกจังหวะหนึ่งนะฮะ ซึ่งไม่ใช่ไปจังหวะที่สี่ห้านะฮะ อ่า ลองดูนะฮะ อ่า นี่หนึ่งสองแล้วนะ สาม สี่ ห้า นะครับ นับหก หกต่อนะฮะ เจ็ด แปด ไปจังหวะเก้า สิบ เอ้ย ไปสิบ สิบเอ็ด อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปไป hardcore บ้างนะฮะ ไปนับตั้งแต่จังหวะค้างนะ หนึ่ง สองแล้วนะฮะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วไปเลยนะครับผม อ่า แบบนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะฮะ แต่ต้องรีบไปนะฮะ อ่า แล้วก็ดูแผนที่ต่อนะฮะ อ่า ขวาตรงนี้นะฮะ อีก อีกรอบหนึ่งนะฮะ ค่อยๆไปนะฮะ อ่า แล้วก็ดูแผนที่ต่อครับ โอเค ได้ถุงเลือดมานะฮะ อ่า กำแพงหนีบอยู่นี่อีกแล้วนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาไปจังหวะที่ถนัดนะฮะ อ่า ค้างแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม วิ่ง อ่า นี่เลยนะฮะ เก็บกล่องต่อครับ ครับ อ่า นะครับ อันนี้ที่เติมน้ำฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เติมน้ำเลย อ่า แล้วก็เก็บกล่องต่อครับ แล้วก็ไปยาวเลยครับผม ยาวเท่าที่เราจะยาวได้นะฮะ อ่า ครับ โอ้เพนกวินนะฮะ อ่า ประตูหนีบอีกแล้วนะครับผม อ่า ค้างแล้วครับผม หนึ่ง สอง สาม แล้วไปสี่ ห้า นี่เลยนะฮะ อ่า ก็ไปตามทางนะฮะ อ่า ผมพอจำแผนที่ได้ได้แล้วนะฮะ อ่า เราไปต่อครับผม แล้วเราไปด้านล่างนะครับ อ่า ไปด้านล่างเลย ด้านล่างของแผนที่นะฮะ อ่า ไปตามแผนที่ครับ อ่า ถึงแล้วกล่องนะฮะ กล่องถึงแล้ว อ่า ห้องต่อไปนะฮะ จะเป็นห้องอาร์เจนทวิตแบบ เอ่อ อุณหภูมิความร้อนนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เรารับชมกันเลย let's go มาอาเจน สเต็ปธนูครับ สเต็ปธนูเทพนะฮะ สเต็ปธนูเทพนะฮะ แบบนี้เลย สเต็ปธนูเทพ นี่ครับ สเต็ปธนูเทพนะฮะ นี่ครับ สเต็ปธนูเทพนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ผมเล่นมุมมองคนที่หนึ่งบ้างนะ อ่า แบบนี้เลย อ่า แบบนี้เลยนะฮะ ยิงต่อครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่า แล้วก็ไปต่อครับผม เราไปเก็บกล่องเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้กล่องพรีเมียมกล่องแรกนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ กล่องพรีเมียมกล่องแรกเลยนะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วอีกกล่องหนึ่งนะฮะ อ่า อีกกล่องหนึ่งนะฮะ เราต้องผ่านขวานก่อนนะฮะ อ่ากล่องพรีเมียมนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บ อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ไปตามเส้นทางนะครับ ต่อเลยนะครับ เราไปยาวเลยนะครับ อ่า ไปยาวๆนะครับ ไปยาวๆ ระวังกับดักด้วยนะฮะ อ่า หนึ่งสองนะฮะ หรือเปล่านะ ขาก็หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า แบบนี้เลยนะฮะ ส่วนเราประตูหนีบนะฮะ อ่า ผมมอง มองขาบ้างนะ เราก็มาถึงจุดห้องโดโด อ่า ก็เราไปซ้ายต่อนะฮะ อ่า เราจะไปฝั่งซ้ายต่อนะฮะ เอากุญแจนะฮะ อ่า อันนี้กับดักขวานะฮะ อยู่ตรงนี้อีกแล้วนะฮะ ไปไปฮะ อ่า ต่อไปถึงขั้น อ่า กับดักกระโดดแล้วนะฮะ อ่า กับดักกระโดดนะฮะ เราวิ่ง วิ่งแล้วกระโดดนะฮะ ถ้าไม่ใช่ปีกแมงปอนะฮะ อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะดูให้ดูนะฮะ ถ้า speed ไม่พอนะฮะ อ่า ผมให้แนะนำนะฮะ ให้เก็บ ให้กินยา เอ่อ speed นะฮะ ไม่รู้ผมมีหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ อ่า ยังไม่มีนะฮะ อ่า แล้วก็กระโดดเลยนะฮะ หนึ่งสอง วิ่งกระโดดปั๊บ นี้เลยนะฮะ แล้วก็ค่อยๆไปนะฮะ แล้วก็วิ่งกระโดดนะฮะ หนึ่งสอง นี่ อ่า แบบนี้เลยนะฮะ วิ่งกระโดดนะฮะ ไม่ต้องใช้ปีกแมงปอก็ได้นะ อ่า แล้วก็ไปขวาต่อครับ ค่อยๆไปนะฮะ อ่า แล้วก็ไปแผนที่ต่อนะฮะ จะเก็บกล่องเหมือนเดิมนะครับผม เอาติดอะไรวะ อ่านก นกปักแหลมอยู่นี่นะ อ่าที่เติมน้ำนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะเหมือนเดิมนะฮะที่เติมน้ำนะฮะ ไปตามเส้นทางต่อครับ อ่าเราไปเก็บกุญแจต่อครับ ครับ เราไปหาเก็บกุญแจนะครับเก็บกุญแจ อ่าเราเก็บกุญแจเสร็จแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับกุญแจนะครับ เราก็ไปตามเส้นทางเหมือนเดิมนะครับ ไป วิ่งรวดเดียวก็ได้นะ อ่าวิ่งรวดเดียวก็ได้นะครับ ขวานะฮะ วิ่งรวดเดียวนะฮะแบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่าต่อไปผมจะใช้แบบวิธีปีกแม่แรงมั่งนะฮะ อันนี้วิ่งไปก็ได้นะ โอ้โหกระตุก ก็วิ่งไม่ติดก็วิ่งไม่ติดอยู่นะ อ่า หนึ่งสองปั๊บ กระโดดอย่างนี้เลยนะฮะ ครับอ่าแป๊บเดียว วิ่งแล้วกระโดดนะฮะอ่ามันจะถึงเลยนะฮะ ถ้าเกิดสปีดเราพอนะฮะ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่เยอะมากนะฮะ ก็ยังไงก็พอครับ อ่าต่อเลยครับ อ่า เราก็ไปจุดเริ่มต้นต่อนะครับ โหกระตุก อ่าอันนี้ขวาอีกแล้วนะฮะ ไปกลับนะฮะ อ่าค่อยๆไปครับผมค่อยๆไป อ่าต่อไปตามเส้นทางเหมือนเดิมนะครับผม อ่าไปตามเส้นทางครับเหมือนเดิมครับ ได้กระสุนปืนกลนะฮะอ่าห้าสิบนัดนะครับ อ่าแล้วก็เก็บกล่องต่อครับปั๊บ โอ้ได้ ชุดพรางนะฮะ อ่าวิ่งกระโดดครับวิ่งกระโดด เราจะไปแบบเร็วนิดนึงนะฮะ อ่า เพราะว่าเราสอนหมดแล้วเนาะ ลาวาอะไรต่างๆนะครับ อ่า แล้วก็ปลดกุญแจเรียบร้อยนะฮะ ห้องต่อไปนะฮะ จะเป็นห้อง Argentavis นะฮะ แบบธรรมดานะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า มีทั้งหมดมีแค่สามเฟสนะฮะ อ่าก็ไปกันเลย มีแบบสเต็ปเทพ มีแบบสเต็ปเทพครับ มีสเต็ปเทพครับเหมือนเดิมครับ อ่า สเต็ปเทพครับ สเต็ปเทพครับ โอ้โห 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 ว้าบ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  เซิร์ฟเวอร์มัน อันนี้นะ มัน delay นะฮะ ก็ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ delay อ่ะ อ่า wave สุดท้ายแล้วฮะ โอเคครับผมเรียบร้อยฮะ อ่า เราก็ไปดูแผนที่ต่อครับ เก็บกล่องนะครับเหมือนเดิมครับ อ่า อันนี้เนี่ยจะเป็นกล่อง ยาเออได้ยาแล้วนะ อันนี้กล่อง บูปินอ่าได้กระบองมานะฮะ ไปดู damage เท่าไหร่นะฮะ นะครับ เอาไปเหมือนเดิมครับ ครับ อ่า แล้วก็ ต่อไปประตูหนีบอีกแล้วนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ประตูหนีบนะครับ ไปจังหวะเดิมครับ มันจะติดจังหวะค้างนะครับผม อ่า อันนี้ค้างแล้วนะฮะ แล้วก็นับหนึ่งสอง สามวิ่ง แบบนี้เลยนะฮะ ต่อไปก็เหลือกล่อง R แล้วฮะ อ่า เหลือกล่อง R นะฮะที่ต้องต้องเก็บนะฮะ นี่กล่องกล่องแรกอยู่นี่นะฮะ อ่ากล่องแรกอยู่นี่นะฮะ เอ อาร์ มอสกอนะครับ มอสซอแพลตฟอร์มเซตเดิลนะฮะ อ่า อีกกล่องหนึ่งนะฮะ ได้ R อะไรเอ่ย ได้อ่า Quest for Platform Saddle นะฮะ อ่าเหมือนเดิมนะฮะ ไปตามเส้นทางนะครับเหมือนเดิมฮะ อ่า ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ สำหรับการลงดันเจียนนะฮะอย่ารีบนะฮะ แต่ต้องดูเวลาเอดันเจียนด้วยนะฮะอ่า ห้องต่อไปนะฮะจะเป็นห้องอ่า อะไรอะได ไดโมโทโพรอนอะไรเนี่ย อ่าเป็นห้องเอ่อ นกปีศาจนะครับหรือว่า อ่าเป็นนกจิ๋วนะฮะที่อยู่ตามป่าอเมซอนนะฮะ อ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บนี่นี่เลยนะฮะ ห้องนี้กระทะตีสลบนะฮะอ่ากระทะตีสลบได้แต่ว่าผมไม่ใช้วิธีนั้น ผมจะใช้วิธีฟันเลยอย่างเดียวนะฮะ อ่า มุมมองแรก กดพร้อมนะฮะปั๊บ อ่าเราอยู่ที่มุมห้องนะฮะที่มุมห้องนะฮะ มันจะไม่ได้อ้อมไปข้างหลังนะฮะมันจะตีเราจะได้ตีได้เลยนะฮะ แล้วก็ฟันฟัน แบบนี้เลยนะฮะ มันจะตีรัวๆนะฮะมันชอบนกขี้ลุมนะฮะ โอ้โหฟีเมลอีกแล้วนะ ไปที่ต่อครับ อ่า ตรงนี้นะฮะเป็นกล่องเทค เอ่อ เทคบ้านนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเทคบ้านนะฮะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะฮะ อ่าเทคหลักอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเทคหลัก อ่า อ่าแล้วก็ต่อไปนะฮะจะเป็นห้องบอสนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะห้องบอสนะฮะ แล้วก็กินผลเลือดให้เรียบร้อยกินน้ำให้เรียบร้อยนะฮะ เอาฟีดให้เต็มนะครับ เราฟีดให้เต็มก่อนนะฮะ อ่าถ้าพร้อมแล้ว let's go อ่ากระตุกนิดนึงนะฮะ ยิงมัน อ่าปล่อยให้มันผลักเลยนะฮะ อ่ายิงเลยยิงเลยฮะ ยิงเลยครับผมยิงเลย มันตีไม่ได้เป็น damage เลย นะฮะ มันตีเราไม่โดนนะ อ่าตอนนี้ตอนเป็นขี้เมาอยู่นะฮะ อ่าฮะเรียบร้อยนะฮะ เราได้นกย่างไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห นกย่างฮะนกย่าง เราย่างนกไปกินดีกว่านะฮะเห็นไหม ไฟมันลุกเลยเห็นไหมอ่านกย่างนะฮะนกย่าง โอ้โหผมเป็นนกย่างจริงนะ โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ห้องจะแสบตานิดนึงนะฮะอ่า เป็นไงไงบ้างนะครับกับอ่า ห้องบอสต่างๆนะฮะหรือว่าห้องมอนนะฮะสนุกกันหรือเปล่านะครับอ่า โอ้โหดูลูกซองมาจ่อเลยนะฮะ อ่าสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า